ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสู้กับภัยนะคะค่ะในช่วงนี้นะคะเรามีรองปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ค่ะหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะคะมาอยู่ตรงนี้กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะก็เรียกว่ารับตำแหน่งกันสดๆร้อนๆเลยจากที่เป็นนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่มาได้2ปีตอนนี้มารับตำแหน่งเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วเรียกว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นกระทรวงใหญ่นะคะการรับตำแหน่งนี้ค่อนข้างที่จะต้องมีการปรับบทบาทหน้าที่ยังไงบ้างไหมคะ
มารับตำแหน่งใหม่ ค่ะ
เมื่อครั้งเป็นผู้ว่า โดยพระหน้าที่หลักก็คือดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ค่ะ
ในจังหวัดที่เราไปรับราชการนะครับบำบัดทุกข์บำรุงสุข
อืม ค่ะ
คำขวัญของกระทรวงมหาดไทย
อืม
มากว่า100 ปีที่แล้ว
ค่ะ
มาอยู่ที่กระทรวงนี้จะเป็นอีกบทบาทหนึ่ง
อืม
จะเป็นเรื่องที่ท่านปลัดกระทรวงจะเป็นเรื่องที่ท่านรัฐมนตรี
ค่ะ
มอบหมายให้เช่นงานวิชาการ
อืม
เช่นงานประชุมนะครับงานไปตรวจเยี่ยม
ค่ะ ค่ะ
หน่วยงานต่างๆทั้งในส่วนกลางแล้วก็ภูมิภาค
ค่ะ
ค่ะ
การประสานงานกับส่วนท้องถิ่นก็มีนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่างานมวลชน งานพบปะกับพี่น้องประชาชนนี่หายไปหมดเลย
อืมเดิมเป็น
ค่ะ
นะครับ
พ่อเมืองอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้
เช่น
กลายเป็นว่าจะต้องทำงานด้านนโยบายมากกว่า
ครับครับก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการ
อืม อืมค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ชาวมหาดไทยจะมีความคุ้นเคยกันตั้งแต่แรกเข้ารับราชการอย่างตัวกระผมเป็นต้นนี้
อืมอืม
ก็เราจะคุ้นเคยกับการได้พบปะกับพี่น้องประชาชนในเรื่องต่างๆ
ค่ะ
ทั้งที่เป็นความสุขทั้งที่เป็นความทุกข์
อืม
ก็ช่วยแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่เบื้องหลัง
อืม
ค่ะ
นะครับอะไรที่กลับกลายเป็นความวุ่นวาย
ค่ะ
จากพื้นที่
อืม
ส่งเรื่องเข้ามาทางส่วนกลางเราก็ช่วยกันสดับรับฟังแก้ไขปัญหานั้นไป
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วงานที่ท่านดูอยู่แล้วก็คิดว่าจะเป็นงานแรกๆลำดับแรกๆที่จะทำในตำแหน่งรองปลัด
ค่ะ
ครับเรื่องที่ทางกระทรวงมอบหมายกระผม
กระทรวงมหาดไทยคือเรื่องอะไร ค่ะ
ค่ะ
ก็คืองานของ AEC
อืม
ที่มีหน้าที่ประสานให้ทุกกรม
ค่ะ
ในสังกัดแล้วก็รัฐวิสาหกิจ
ค่ะ
รวมถึงจังหวัดต่างๆทั้ง 76 จังหวัดแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้เกิดสิ่งซึ่งเรียกว่า awareness
อืม
นะครับความเข้าใจพื้นฐาน
ค่ะ
ค่ะ
ว่า 2558 ที่เราจะเป็นสมาชิกของ AEC เนี่ยประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ค่ะ
ค่ะ
ในบทบาทของจังหวัดนั้นเราควรจะวางตัวอย่างไร
อืม
นะครับมีกรอบความคิดมีวิสัยทัศน์
ค่ะ
มีอัธยาศัยไมตรี
ค่ะ
ต้อนรับขับสู้สมาชิกกับอีกทั้ง9ประเทศที่เดินทางมาสู่จังหวัดของท่านสู่อำเภอของท่านอย่างไร
ค่ะ
งานนี้ในขณะนี้ก็หลายภาคส่วนครับในกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
ช่วยกันทำงาน
เห็นบอกว่าต้องมีการทำงานประสานกันคือทางด้านรองปลัดเนี่ยก็เป็นตัวกลางในการประสานไปยังกระทรวงต่างประเทศเองกระทรวงศึกษาธิการเองด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าโดยหลักแล้วกระทรวงการต่างประเทศเป็นหลักนะครับในเรื่องภารกิจทางด้านความสัมพันธ์
อืม ค่ะ
ระหว่างประเทศนี่
อืมอืม
แต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็ยังมีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรม
ค่ะ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ค่ะ
อีกหลายหน่วยงานครับ
อืม
แต่ว่าในท้ายที่สุดมันจะกลับมาที่มหาดไทย
ค่ะ
เพราะว่ามหาดไทยเป็นกระทรวงซึ่งเรามีหน่วยงานตั้งอยู่ในภูมิภาค
อืม
แล้วก็ท้องถิ่นด้วย
ค่ะ
มากที่สุดกว่าทุกกระทรวง
อืมค่ะ
ทุกกระทรวงก็ต้องไว้วานเราเราเสมือนเป็นมือเป็นเท้าให้ในการที่จะเชื่อมโยงไปยังทุกๆจังหวัดให้
ค่ะ อืม
ในบริบทที่เกี่ยวข้องกับงานของอาเซียนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อะไรที่เป็นความเข้าใจ
อืม
ที่คลาดเคลื่อน
ค่ะ
เราคงจะต้องช่วยกันแก้ไขปัญหานั้น
อืมนะคะ
และท่านรองมีแนวทางในการทำงานยังไงคะเกี่ยวกับการรองรับ AEC
เป็นเรื่องที่เราพูดจากันอยู่ว่าไม่ใช่เฉพาะเรียนภาษาต่างประเทศ
อืมอืม
ค่ะ
อย่างตอนนี้ข้าราชการหลายๆคนที่เป็นข้าราชการรุ่นใหม่เนี่ยอย่างเช่นสำนักงานกพรเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากจะให้เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ให้เรียนภาษาซึ่งในกลุ่มประชาคมอาเซียนของเรา
ค่ะ
ใช้มากที่สุดนั่นคือภาษาบาฮาซามาลายูนะครับพูดกันทั้งที่บรูไน
ค่ะ
ค่ะ
พูดกันทั้งที่มาเลเซีย
ค่ะ
แล้วก็อินโดนีเซีย
ค่ะ
ให้อายุเท่ากับผมเรียนนี่คงไม่ไหว
<laughs> ค่ะ
นะครับก็คงต้องให้ข้าราชการรุ่นใหม่นี่เรียน
อืมอืม
ดังนั้นการได้เรียนรู้ภาษา
ค่ะ
ที่มากกว่า1หรือ 2ภาษาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะช่วยกันให้
ค่ะ
ความคิดที่กว้างขวาง
อืมอืม
ให้กับ ข้าราชการ
ค่ะ
ผู้ซึ่งจะทำหน้าที่เชื่อมโยงให้กับพี่น้องประชาชน ในเบื้องต้น
อืม
นะครับว่าอะไรคือความสำคัญของ AEC
ค่ะ
ค่ะ
และอะไรบ้างที่ส่วนราชการมีหน้าที่ที่จะต้องทำในนามของพี่น้องประชาชน
คือมันคล้ายๆว่าตอนนี้เรากำลังจะก้าวผ่านเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วดังนั้นในเรื่องของการเตรียมพร้อมการตั้งรับเนี่ยมันคือต้องวางทุกระบบเลยและยิ่งมหาดไทยเองเนี่ยเป็นกระทรวงที่ขนาดใหญ่เข้าถึงประชาชนทุกหมู่เหล่าแล้วก็ข้าราชการด้วยก็เป็นตัวกลางสำคัญในการเข้าไปประสานด้วยเห็นบอกว่าท่านรองปลัดบอกว่ามีโมเดลเกิดขึ้นที่เชียงใหม่โมเดลในการรองรับประชาคม AEC ครั้งนี้ด้วย
ผมรับราชการที่เชียงใหม่2 ปี
ค่ะ
อืม
แล้วทางกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่าเชียงใหม่มีความพร้อมใน
ค่ะ
หลายๆบริบททีเดียว อย่างเช่นเรื่องการศึกษา
ค่ะ
เรื่องการท่องเที่ยว
อืม
เรื่องการแพทย์เนี่ยอย่างการแพทย์เป็นต้นเนี่ย
อืม ค่ะ
เรายกให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยซึ่งขึ้นชื่อลือนามอย่างมาก
อืมอืม
ค่ะ
อืม
มช.นี่ผลิตแพทย์ในแต่ละปี
ค่ะ เก่งๆทั้งนั้น
ซึ่ง มีความรู้ความสามารถ
นะคะ อืม
ทำงานทั้งในพื้นที่ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างประเทศด้วย
อืม
และการบริการทางด้าน medical
ค่ะ
affairs เนี่ยนะครับ medical hub เนี่ย
อืมอืม
เมื่อไปรับบริการที่เชียงใหม่เนี่ยราคาก็ย่อมเยา
ค่ะ อื มราคาถูกกว่า
นะครับ ราคาถูกกว่าที่กรุงเทพแล้วก็ภายใต้สิ่งแวดล้อมทัศนียภาพที่งดงามแบบล้านนาของเชียงใหม่
ค่ะ อืม
ของลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนซึ่งเรา
ค่ะ
ค่ะ
อยู่กลุ่มจังหวัดเดียวกัน
อืม
ผมกราบเรียนท่านอีกว่านอกเหนือจากทางด้าน
ค่ะ
medical hub แล้ว
อืม
ยังรวมไปถึงทางด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ค่ะ
ค่ะ
เรามีสายการบินซึ่งบินตรงจากต่างประเทศโดยไม่ต้องผ่านสมุทรปราการที่สุวรรณภูมิ
อืม ค่ะ เข้ามาเชียงใหม่เลย
ค่ะ
มาเชียงใหม่เลย
อืม
แล้วจุดประสงค์ของผู้ซึ่งมาเที่ยวเชียงใหม่
ค่ะ
จะต่างกับที่ไปเที่ยวทางฝั่งทะเลอันดามันหรืออ่าวไทยต้องการมาศึกษา
ค่ะ
เป็นนักประวัติศาสตร์ขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นเรื่องของนักค้นคว้า
ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม อืม
เป็นพวก backpackers
ค่ะ
มาถึงก็ เปิดเป้ออกมากระเป๋าเต็มไปด้วยหนังสือ
อืมอืม อื ม
pocket book เต็มไปหมดกลายเป็นว่า
ค่ะ
มีความสนอกสนใจในเรื่องของวัฒนธรรมล้านนา
อืม
700 กว่าปีของเชียงใหม่นี่
ค่ะ
เราก็ใช้เวลามาพำนักอยู่กับเรานานมากซะจนตอนนี้เชียงใหม่มี บรรดาพวกที่เรียกว่าเป็น long stayers
อืมอืมมาอยู่กันนานๆเลยนะคะอืม
คือมา พำนักกับเรานานมาก
อืม
ความพร้อมในเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งซึ่งกระผมคงต้องขอกราบเรียนท่านคือเรื่องการศึกษา
ค่ะ
อืม
อืม
การศึกษานี่เป็นสิ่งที่เชียงใหม่ขึ้นชื่อลือนาม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงตั้งอยู่มากมาย
อืมอืม
ทั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พายัพแม่โจ้
ค่ะอืม
ราชภัฏเชียงใหม่ราชมงคลล้านนา
อืม
อีกหลายต่อหลายแห่งด้วยกัน
ค่ะ
ท่านเดินเข้าไปในวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยแต่ละแห่งท่านจะตกใจ
ค่ะทำไมคะ
พบ นักศึกษาต่างประเทศ
อ๋อเข้ามาเรียนแลกเปลี่ยนกันค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมคะ
นักเรียนครับก็
แสดงว่าสถานศึกษาที่เชียงใหม่เองมีชื่อเสียงเขาถึงเข้ามาเรียนกันเยอะแยะมากมาย
ถูกต้องครับเป็นด้วยเรื่องของค่าครองชีพ
อืม
ค่ะ
เป็นด้วยเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เป็นด้วยเรื่องของบรรยากาศของผู้คนพลเมืองชาวเชียงใหม่เอง
ค่ะ
ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนโดยเอกลักษณ์ดั้งเดิมแล้วนะฮะ
ค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะอืม
มีความเรียบร้อย
อืม
แล้วก็พร้อมเพรียงที่จะต้อนรับ
ค่ะ
ค่ะ
นักเรียนนักศึกษาต่างประเทศเราจึงพูดกันในกรณีของเชียงใหม่โมเดลเนี่ยบอกว่าหากลูกหลานเหลนชาวอาเซียนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่พร้อมใจกันส่งมาเรียนที่เมืองไทย
ค่ะ อืมอืม
เรียนที่เชียงใหม่รายได้เข้าสู่ประเทศไทยมหาศาลเลย
ค่ะ อืม
เข้าสู่พื้นที่ด้วยที่เชียงใหม่ด้วย
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเราไม่ได้พูดเฉพาะในประเด็นที่ว่า AEC จะนำมาแต่เรื่องเงินทองให้กับประเทศไทยแต่นำเกียรติยศเกียรติภูมิ
อืม
สู่เชียงใหม่
ค่ะ
โมเดลกรณีดังกล่าวนี้แล้วก็ชื่อเสียงสู่ประเทศไทยของเราโดยรวม
ค่ะทีนี้เนี่ยเชียงใหม่มีความพร้อมในหลายๆด้านทั้งเรื่องการศึกษาเรื่องด้านสาธารณสุขการท่องเที่ยวแต่ทีนี้เรื่องของคนประชาชนชาวเชียงใหม่มีความพร้อมขนาดไหนคะ
อืม
นักเรียนนักศึกษาตอนนี้มุ่งมั่นเรียนภาษาต่างประเทศกันอย่างมาก
ค่ะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็ไม่ยอมที่จะทอดทิ้ง เอกลักษณ์ของความเป็นชาวล้านนา
ค่ะ
เขาจะพูดภาษาคำเมืองและพูดได้ไพเราะเพราะพริ้ง
ค่ะ
แต่ผมมักจะกล่าวกับลูกหลานเยาวชนอยู่เสมอบอกว่าอย่าไปเชื่อใครที่บอกว่าอู้คำเมืองแล้วจะทำให้พูดภาษาไทยหรือภาษาต่างประเทศไม่เพราะศาสตราจารย์คุณหญิงจินตนายศสุนทร
ค่ะ
ค่ะ
ท่านเคยสอนไว้บอกการที่พูดภาษาแม่ของเราได้ไพเราะเพราะพริ้งจะพูดทุกภาษาได้ไพเราะเพราะพริ้งโดยเท่าเทียมกัน
อืม อืม
แต่หากพูดภาษาแม่ของเราไม่ได้ดีเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
พูดภาษาอะไรก็ไม่ได้เพราะ
อันนี้ถือเป็นจุดเด่น
อืม
เป็นจุดเด่น
อย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อย่างมากเลยครับแล้วก็ลูกหลานชาวเชียงใหม่ถ้าท่านเดินทางไป
อืมค่ะ
ทุกวันศุกร์นะฮะ
อืมอืม
ท่านจะเห็นเขาสวมเครื่องแต่งกายพื้นเมือง
ค่ะ อืมนะคะ
ไปโรงเรียน
คือใครไปเชียงใหม่ต้องหลงรักเมืองเชียงใหม่อยู่แล้ว
เป็นเรื่องของความประทับอกประทับใจ
นะคะ อืม
แล้วก็ไม่ลืมเลือนซะจนตอนหลังชาวต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาทั้งที่เป็นพี่น้องชาวอาเซียน
อืมค่ะ
แล้วก็ชาวตะวันตกอื่นๆเนี่ยชาวเกาหลีใต้ชาวญี่ปุ่นที่เข้ามา
ค่ะ
ชาวตะวันออกกลาง
อืม
เขามีคำพูดอะไรเกิดขึ้นท่านทราบไหมครับ
ค่ะ ค่ะว่ายังไงคะ
บอกเมื่อเราไปส่งที่สถานีรถไฟ
อืม
ไปส่งที่สนามบินไม่มีคำว่าอำลา
อืมเดี๋ยวจะกลับมาอีก
มีแต่คำว่าจนกว่าจะพบกันใหม่
นะคะ
ค่ะ
นะคะท่านรองปลัดคะดูจากโมเดลของเชียงใหม่เนี่ยมันสร้างความประสบความสำเร็จในการต้อนรับเรื่องของนักท่องเที่ยวนะคะเรื่องของการศึกษาด้วยเราจะนำโมเดลเหล่านี้ค่ะไปพัฒนาพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยยังไงเพื่อตั้งรับในอีก3ปีข้างหน้าที่เราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ผ่านมา 2 สัปดาห์ที่แล้ว
อืมค่ะ
ทางกระทรวงมหาดไทยได้กรุณาอนุญาตให้กระผมจัดเรียกว่า video conference
อืม
เรียกว่าวิดีทัศน์ทางไกล
ค่ะ
ค่ะ
เชื่อมโยงกับ76 ศาลากลางจังหวัด
อืม
แต่ว่าที่กรุงเทพเราจัดที่
ค่ะ
กระทรวงมหาดไทย
อืม
ค่ะ
ครั้งที่1เรามีนักเรียนเรียนสายปัญญานุบาชินูปถัมภ์
ค่ะ
ครั้งที่2เรามีนักเรียนจากเรียนศูนย์กลางวิทยาลัยมา
อืม
แล้วเราใช้ การสื่อสาร
ค่ะ
ติดต่อกันกับโรงเรียนในทั้ง76 จังหวัด
อืม
เรามีวิทยากรซึ่งเป็นศาสตราจารย์
ค่ะ อืม
จบมาจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์
ค่ะ
ที่มีชื่อเสียงของสหรัฐนะครับและตัวกระผมเองก็ร่วมอยู่บน
อืม
panel ด้วยก็ซักถามกันนี่จัดไปแล้ว2
ค่ะ
ครั้ง
อืม
คราวหน้าคิดว่านอกจากจะเป็น video conference จากมหาดไทยแล้ว
ค่ะ
เราอาจจะต้องออกไปยังจังหวัดต่างๆด้วยนะครับก็จะพยายามให้เกิดประโยชน์สูงสุดภายใต้งบประมาณที่ไม่ฟุ่มเฟือย
ค่ะ อืม
เป็นอันขาดเลย
ค่ะ
ค่ะ
คือจะพูดกันถึงเรื่องความประหยัดเป็นหลัก
อืม
แล้วก็อยากที่จะให้ลูกหลานเยาวชนเนี่ยช่วยเป็นสื่อ
ค่ะ
ติดต่อไปยังคุณพ่อคุณแม่
อืม
พี่ป้าน้าอาให้เกิดความเข้าใจ
ค่ะ อืม
ผ่านเด็กๆเนี่ยครับ
อืมอืม
เพราะว่าเยาวชนนี้กำลังเป็นพลังให้กับเราอย่างมากในขณะนี้ในทุกๆเรื่องดังนั้นอยากที่จะให้เขาเหล่านั้นทั้งหลายเนี่ยช่วยกันเป็นผู้ซึ่งนำสาร
ค่ะ
จากทาง
ค่ะ
อาเซียน
อื
<laughs> นะครับไปสู่ครอบครัว
ค่ะ คือลักษณะว่าเริ่มจากเด็กตัวเล็กๆแหละไปบอกผู้ปกครองของเขาใช่ไหมคะเพื่อให้ที่เข้าร่วมประชาคมอาเซียนกันในอีก3
ใช่ครับ ครับ
ปีข้างหน้า
Professor Jeffrey Longfellow
อืมค่ะ
ได้ตั้งคำถามผ่าน video conference
อืม
ว่าเป็นสิ่งซึ่งน่าดีใจมาก
ค่ะ
โรงเรียนจากหลายจังหวัดตอบคำถามกันได้ชัดเจน
อืม
เราก็มีความสนใจ
ค่ะ
บอกว่าอยากจะให้จัดรายการเช่นนี้บ่อยครั้ง
อืม
เราก็ได้พูดกันครับตอนนี้จะนำเรียนผู้บังคับบัญชาท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ว่าอีกหน่อยแทนที่จะจัดเฉพาะที่กระทรวงมหาดไทยในกรุงเทพก็คงจะไปจัดตามศาลากลางจังหวัดอื่นๆด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นอกเหนือจากจังหวัดเชียงใหม่แล้วยังมีจังหวัดอื่นอีกไหมคะที่ถือว่ามีความพร้อม
หลายจังหวัดครับ
ค่ะ
อืม
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงที่เชียงราย ซึ่งตอนนี้ได้ชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะ
ใครไปแล้วก็หลงรัก อยากที่จะอยู่เรียนที่นั่นแม้กระทั่งอายุมากๆกันแล้วอยากกลับ
ค่ะ
ค่ะ
ไปเรียนกันใหม่ <laughs> มีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง active มาก ตอนนี้ช่วยเหลืองานของจังหวัดขอนแก่นแล้วก็อีกหลายจังหวัดทางภาคอีสาน
ค่ะ
มหาวิทยาลัยนเรศวรที่จังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
แล้วก็ยังรวมไปถึงมหาวิทยาลัยบูรพาที่ชลบุรีนะครับ
ค่ะ อืม
มหาวิทยาลัยมหิดลที่ตำบลสารยาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนี่ก็มีหลักสูตรนานาชาติ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยเหลือกับทางภาครัฐประชาสัมพันธ์งานของอาเซียน
อืม
ภาคใต้จะมีไหมคะ